ยังมีเสียงร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ โครงการโคบาลชายแดนใต้ครับ วันนี้มีข้อเรียกร้องนะครับ มีข้อร้องเรียนมาจากชาวบ้านที่จังหวัดสตูล บอกว่าได้แม่วัวไม่มีคุณภาพครับ เลี้ยงมานานหลายปี แต่ตอนนี้ยังเข้าร่วมโครงการไม่ได้ แม้จะยังเข้าโครงการไม่ได้ แต่ใบเสร็จทวงหนี้ตามมาแล้ว ติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
แม้จะขุนเลี้ยงมา1 ปีเศษและหมดค่าอาหารไปกว่า 500,000 บาท แต่วัวที่ถูกขนมาให้เกษตรกรหมู่ 4 ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล ยังอยู่ในสภาพผอมแห้ง น้ำหนักเฉลี่ยไม่ถึง 80-100 กิโลกรัม และความไม่แข็งแรงของมันทำให้วัวล้มตายเหลือแค่ 35 ตัว จากทั้งหมด 50 ตัว ชาวบ้านเล่าว่าทางราชการบอกว่ากลางปี 2566 จะมีโครงการโคบาลชายแดนใต้ โดยจะให้ชาวบ้านกู้เงินกับกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรจำนวน 1,300,000 บาท ซึ่งชาวบ้านจะต้องทำสัญญากับห้างหุ้นส่วนวิชัยฟาร์ม จึงได้เซ็นรับในการก่อสร้างโรงเรือน 350,000 บาท แต่เมื่อวัวถูกนำมาส่งมีสภาพพร้อมและไม่เป็นไปตามสัญญา คือต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า 105 เซนติเมตร แต่ต้องรับซื้อในราคาตัวละ 19,000 บาท จึงไม่ได้เซ็นรับ และแม้ทางบริษัทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งว่าจะนำวัวมาเปลี่ยนให้หากไม่สมบูรณ์ แต่ก็ไม่เกิดขึ้นจริง และเมื่อโครงการโคบาลชายแดนใต้เริ่มขึ้น ก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้ เพราะที่ตั้งของโรงเรือนอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัด จึงผิดเงื่อนไข ชาวบ้านจึงต้องเลี้ยงวัวฟรี จะขายก็ไม่ได้
มันน่าจะเป็นเฉพาะบางคนบางกลุ่มไปหาผลประโยชน์จาก งบประมาณของรัฐ แล้วก็โยนความรับผิดชอบให้กับเกษตรกรคือนี่เป็นโคเทียของภาครัฐจริงๆเลยโดยที่ ชาวบ้านไม่ได้ออกความเห็น เพียงแต่ถ้ารัฐจะเดือให้ก็ต้องรับ เหมือนโครงการนี้ก็เหมือนกัน ต่างน่าจะมี ว่าการเกี่ยวพัน จากเรื่องของรัฐรวมกับผู้ประกอบการไม้นั่นคือความคิดโบโบของชาวบ้าน
สภาพเช่นนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนวังสายทอง วันนี้เหลือวัว 32 ตัว ตลอดกว่า 1 ปี ชาวบ้านต้องจัดซื้อหญ้ายาบำรุงรักษามารักษาเอง เพราะยังเข้าร่วมโครงการไม่ได้ ชาวบ้านจึงอยากให้บริษัทเอาวัวคืนกลับไปให้หมด และคืนเงินให้ชาวบ้านที่เสียไปกับการเลี้ยง
แต่พอเป็นวันนี้ ผมมาสภาพนี้ มันก็ต้องรับแต่ว่าเขาให้ ถึงต้องเลี้ยงง่ายไปก่อนถึงไม่รู้ด้านยาก ว่ามันอีเจ็ดวันในโครงการ ถึงไอ้นี่โครงการมันติดสถานที่มันทำไม่ได้ คือมันต้องเลี้ยงอยู่ตลอด เพราะว่าถ้าไม่เลี้ยงก็มันตายไปหมด
จากข้อมูลของชาวบ้านพบว่าจังหวัดสตูลมีกลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาแบบเดียวกันประมาณ 10 กลุ่ม และแม้ว่าบางกลุ่มจะเข้าร่วมได้ในระยะนำร่อง ก็มีปัญหาการร้องเรียน เรื่องน้ำหนักของวัวที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ทำให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 หน่วยงานที่รับผิดชอบ ออกมาชี้แจงว่ารับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น และในระยะที่ 2 ที่จะขยายเป็น 400 กลุ่มใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะปรับหลักเกณฑ์ เช่นให้ชาวบ้านที่เป็นผู้กู้เงิน สามารถคัดเลือกบริษัทที่จะทำสัญญาซื้อขายได้เองแทนบริษัทเดียว ให้สมาชิกแยกนำแม่พันธุ์ไปเลี้ยงในพื้นที่ตัวเองได้ เพื่อแก้ปัญหาคอกกลางที่ถูกก่อสร้าง แล้วไม่เอื้อต่อการพักฟื้นของแม่พันธุ์ และวงเงินกู้หมวดการจ้างแรงงาน ให้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินทุนหมุนเวียนได้ ทั้งนี้โครงการโคบาลชายแดนใต้ระยะนำร่องตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วม 47 กลุ่ม เบิกจ่ายสินเชื่อกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรไปแล้วกว่า 37 ล้านบาท จากงบประมาณทั้งหมด 1,566 ล้านบาท ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน